คันนี้ต้องบอกเลยว่าปีใหม่มากๆรถเพียงแค่3 ปีเองก็ว่าได้เนาะก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนี่ คันนี้เป็นเครนยูนิคนะครับผมยูนิค5 ตัน 5 ปอก ก็เป็นสีแดงๆชมพูชมพูแบบนี้เลยเนาะสภาพภายในรถนะครับผมคันนี้ใหม่มากๆคันนี้วิ่งไปแค่ 140,000เลยนะครับผมปี 62พวงมาลัยนี่ไม่มีตำหนิเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองครับวันนี้เรามีรถสวยๆเข้าใหม่สภาพสมบูรณ์พร้อมวิ่งงานมาขายกันนะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าปีใหม่มากๆรถเพียงแค่3 ปีเองก็ว่าได้เนาะก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนี่ จอดรออยู่แล้วครับผมคันนี้เป็น6ล้อติดเครนเนาะก็จะเป็นรุ่น ISUZU นะครับผม FTR 240 แรงคันนี้ปี 62 เลยนะ ตั้งแต่บอกตอนแรกแล้วคันนี้3 ปีเองก็คือคันนี้ปี 62 นะครับผมด้านหน้านี่ก็คือเดิมๆเลยปี 62 นะครับผมก็จะเป็นทรงนี้เลยเนาะทรงเหลี่ยมๆนะครับผม FTR คือทรงนี้เลย เราไล่มาที่ รอบๆตัวรถนะครับผม รอบๆตัวรถนี่ก็สภาพคือสมบูรณ์นะผมพร้อมวิ่งงานอย่างที่บอกต้นคลิปเนาะก็คือสีหัวนี่ก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเหมือนเดิมก็เดี๋ยวเราจะมีขัดทรงขัดสีเนาะล้างทำความสะอาดเพื่อให้มันดูใหม่นะครับผมเพราะว่าปี 62 นี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยสภาพคือสมบูรณ์อยู่แล้ว ย้ายต่อกันมาที่ เครน คันนี้เป็นเครนยูนิคนะครับผมยูนิค5 ตัน 5 ปอก ก็เป็นสีแดงๆชมพูชมพูแบบนี้เลยเนาะนี่สภาพสวยงามครับผมเราก็ยืดให้ดูแล้วเนาะแต่เรายืดไม่สุดนะครับผมเพราะว่าด้วยเนื่องด้วยที่มันแคบเนาะเราก็ยืดให้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรานี่อันนี้ เห็นไหม ลื่นๆเลยก็เก็บง่ายๆ นี่ ใช้งานได้ตามปกติครับผมส่วนอันนี้กระบะครับผมกระบะสามารถ เปิดด้านข้างได้เนาะคันนี้ยาวอยู่ที่6เมตร75กระบะเนาะยาว6เมตร75สูง60เซนกว้าง2เมตร50ประมาณนี้สำหรับสเปคกระบะ ส่วนไอ้พวกสีอะไรนี่ก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผมสภาพประมาณนี้เลย ยางหลังก็เป็น Bridgestone 11R ขนาด 22.5 ร่องลึกๆเลยนะครับ ประมาณนี้คันนี้เป็น6ล้อเนาะ6ล้อ ติดเครน5ตัน5ปอกเดี๋ยวเราย้ายมาดูนี่ในกระบะกันสักนิดนึง เราเปิดท้ายรอไว้แล้วนี่เลย ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมก็จะสภาพก็จะมีพวกร่องรอยเนาะ ประมาณนี้เราก็ขายกันตามสภาพเลย คันนี้ปี 62 นะครับผมอย่างที่บอกด้านข้างนี่เปิดได้นะครับผมสองฝั่งสามารถปิดเปิดได้เลย คันนี้ยางอะไหล่ยังอยู่นะ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบๆเลยนะครับผม สภาพประมาณนี้เลยสำหรับฝั่งนี้ยางฝั่งนี้ก็เป็น Bridgestone เช่นกัน เห็นไหม ก็คือเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมพอดีช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ ขี้โคลนอะไรก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนี่ถังน้ำมันก็อยู่ฝั่งนี้ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ด้านนี้ เราให้ดูเครนกันอีกสักหนึ่งรอบฝั่งนี้ อย่างที่บอกเป็นเครน UNIC 5 ตัน 5 ปอก พร้อมใช้งานเลย ยืดได้สุดหดได้สุดนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนให้ดูตรงนี้ได้ครับผมน้ำมันคือไม่มีเยิ้มนะ ตรงนี้น้ำมันไม่มีเยิ้มเลย ประมาณนี้ เห็นไหมเกียร์ฝากก็ทำงานปกตินะครับผม เห็นไหมโอเคเดี๋ยวเรายกหัวให้ดูเครื่องสักนิดนึง คันนี้240แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์ก็เดินเบาเงียบๆเลยอย่างที่บอกปี62เนาะเครื่องยังไม่ดังยังไม่แบบว่ามีน้ำมันซึมตามประเก็นเลยเนาะประมาณนี้ จะเป็นคร่าวๆสำหรับเครื่องยนต์ เบามากครับผมสามารถยกขึ้นลงได้ง่ายๆเลย เห็นไหมยางหน้านี่ก็ร่องลึกๆเหมือนกันนะครับผม Bridgestone 11R ขนาด 22.5 ประมาณนี้เดี๋ยวเราวนขึ้นด้านบนกันหน่อยไปดูพวกหน้ามงหน้าไมล์สภาพภายในรถเนาะ โอเค มา สภาพภายในรถนะครับผมคันนี้ใหม่มากๆเห็นไหมคอนโซลนี่คือสวยๆเลย เบาะนี่ไม่มีขาดไม่มีตำหนิเลยนะครับผม เบาะหลังเนาะ สวยๆเลย ก็เบาะคนขับ สวยงามมากๆนี่เป็น เบรกมือลมแล้วก็6เกียร์นะครับผมถอยหลัง1เกียร์ เครื่องยนต์เครื่องเล่นนี่คือใช้งานได้ปกตินะครับผมแอร์เย็น อันนี้วิ่งไปแค่เดี๋ยวกดก่อนนะครับ คันนี้วิ่งไป 140,000 กว่าโล คันนี้วิ่งไปแค่ 140,000 เองนะครับผมปี 62พวงมาลัยนี่ไม่มีตำหนิเลย หลังคาสวยสะอาดครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผมจบไปแล้วสำหรับรอบๆตัวรถแล้วก็ด้านในรถเนาะแล้วก็ห้องเครื่องก็ถ้าใครที่กำลังมองหานะครับผม6ล้อติดเครน5 ตัน 5 ปอกเลยนะคันนี้ปี 62 ด้วยปีใหม่มากๆเลยก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ Facebook แล้วก็ LINE ของเราเนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0813739793 ครับผมหรือว่าจะมาดูตัวจริงเสียงจริงเนาะก็ที่เต็นท์ของเราเลยอยู่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสชลบุรีนะครับผมมุ่งหน้าบางแสน สามารถเข้ามาดูตัวจริงเสียงจริงของเจ้าคันนี้ได้เลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อฝากติดตามด้วยครับผมวันนี้สวัสดีครับ